พยากรณ์อากาศวันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เตือนทั่วไทยฝนตกหนัก ทะเลคลื่นสูง พยากรณ์อากาศวันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม กรมอุตุนิยมวิทยาเตือน เกือบทั่วทุกภาคมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ ทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร ขณะที่กทมมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กรมอุตุวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่เกิดขึ้นในระยะนี้ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงโดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามัน ควรงดการเดินเรือ ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระวัง อันหนึ่งพายุไซโคลนยาอาส บริเวณรัฐ กัลกัตตาประเทศอินเดีย ได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้ว คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในระยะต่อไป พยากรณ์อากาศวันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับ ประเทศไทย ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือเป็นเมฆส่วนมากกับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมฆมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโส อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วแรง สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางเป็นเมฆส่วนมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ และลพบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศา อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก เมฆเป็นส่วนมาก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ความแรงลมตะวันตกเฉียงใต้ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมทะเลตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอบคุณสำนักข่าว The Bangkok Insight